สวัสดีครับนะนะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันนี้นะครับ คลิปต่อไปน่าจะเป็นอเดบารันนะครับ มีใครหาลอกรอบสูงไว้ใช้งานไหมครับ เดี๋ยวเช็ดคราบน้ำมันนิดนึง มีใครหารอบลอกสูงไว้ใช้งานไหมเอ่ย ตัวนี้รอบแปดนะครับ เอ็กซ์ จี นะครับ รอบแปดนะครับ เป็น Shimano metanium นะครับ ตัวนี้ผม ผมว่ามันค่อนข้างยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ นี่แล้วตัวนี้รอบแปดนะครับ รอบสูงนะครับ แต่เฟืองยังไม่ขึ้นมือนะครับ เฟืองยังเนียนนะครับ ดูดิ เฟืองไม่มีความรู้สึกเลยนะครับ นี่ นี่เหมือนว่า เหมือนว่าญี่ปุ่นเจ้าของเก่านะ เห็นไหมเขาใส่สายใส่ใส่สายฟูโรมานะครับ แล้วก็ใส่มาไม่เยอะด้วยนะ ดูดิ ยังเหลือยังเหลืออีกตั้งเยอะนะครับ กว่าจะเต็มสปูลนะครับ เหมือนกับ เขาใช้งาน ไม่หนักนะครับ เนี่ย ลอกลอกเนี่ยดูดูดูแบบนี้นะครับ เวลาผมซื้อนะ เป็นสายฟูโรเส้นเล็กๆนะ อย่างเงี้ยผมชอบซื้อนะครับ เพราะผมคิดว่า เจ้าของเขาน่าจะใช้งานเบานะครับ ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรนะครับ นี่ก็อย่างที่ผมคิดจริงๆนะครับ นี่ขนาดรอบแปดนะ เห็นไหมเฟืองไม่ขึ้นมือเลยนะ นี่ ดีจริงนะครับ ผมรับรองเรื่องเฟืองเลยนะ ตัวนี้รอบแปดครับ มีใครหารอบสูงไว้ใช้งานไหมเอ่ย ก็ น่าจะเป็น เป็นงานแนวผิวน้ำนะครับ งานแนวผิวน้ำนะครับ ก็ ไอ metanium นี่ก็เป็นงานระดับกลางนะครับ ระดับกลางๆนะครับ ครอบคลุมนะครับ ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ ความแข็งแรงทนทานนะครับ น้ำหนักรอกก็ มีอยู่พอสมควรนะครับ ตัวนี้เบากว่านะครับ อเดบารันนี่เบากว่าครับ metanium นี่หนักกว่า นิดหน่อย นะครับ นิดหน่อยนะฮะ นิดหน่อยนะครับ เอ่อ ตัวนี้ผมได้มา มีแต่ตัวรอก ไม่มีกล่องนะครับ มีแต่ตัวรอกไม่มีกล่อง ขึ้นสายมาให้หน่อยเดียวนะครับ ไม่น่าจะยาวนะครับ ก็เดี๋ยวติดไปให้ด้วยนะฮะ แต่ก็ไม่น่าจะไปใช้ได้นะครับสำหรับใครจะไปตีปลาช่อนก็ไปเปลี่ยน พี อี เอานะครับ อ่ะ ก็ติดไปให้ด้วย มาดูร่องรอยนะครับ ตัวนี้ประมาณปีทำการบ้านมาแล้วเมื่อกี้หาข้อมูลมานะครับ ประมาณปี สองพันสิบสามถึงสิบห้า นะครับ ที่เอาออกมาวางจำหน่ายวางขายกันตามร้านตกปลาทั่วไปนะครับ ผลิตประมาณปี สองพันสิบสาม นะครับ สิบห้า อะไรประมาณนี้ ไอตัวนี้ก็ประมาณปี สองพันสิบห้า นะครับ มาวางขายนะครับ อเดบารัน ห้าสิบ ตัวนี้ก็รอบสูงเหมือนกันนะฮะ รอบ รอบเจ็ดมั้ง เดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะ ตัวนี้นะ อันนี้รอบแปดนะครับ เอ็กซ์ จี นะครับ รอบแปด โอ้โห เฟืองนี่ประทับใจผมมากเลย เดี๋ยวมาดูร่องรอยนะครับ มีน้อยนะครับ ร่องรอยมีตำหนิน้อยมากเลย ก็ตัวนี้ไม่น่าจะนานนะครับ แป๊บเดียวนะครับ รีวิวแป๊บเดียวนะครับ เอ่อ มีรอยอยู่นี่นะ ให้ดูนะครับนี่ แต่ก็น้อยอ่ะ สวยเลยอ่ะ ตัวเนี้ย เนี่ย ไม่มีเลยนะครับ ก็มีตรงเมื่อกี้นะครับ อันนี้คราบเหลืองๆ ไม่ใช่รอยนะครับนี่ สีออกบอลเทานะครับ ประกายมีประกายนิดๆหน่อยๆ ข้างบนนี้เป็นสีเขียวนะครับ ด้านบนก็ยังสวยนะครับ แบบนี้ รอกมือสองปี สองพันสิบสาม นี่สภาพนี้ ถือว่าสวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับ อ่า นี่ เดี๋ยวผมขายให้ราคาคูราโดเลยนะ ราคาอยู่ท้ายคลิปนะ ใครอยากรู้ราคาก็ ก็กดข้ามไปดูราคาก่อนนะ ไปเลื่อนๆหาดูนาทีที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะ ไปกดๆหาดูได้นะครับ ใครอยากรู้ราคาเลยนะครับ นี่ตัวนี้ผมไม่ได้ล้างนะครับ มันยังดีอยู่นะครับ จระบีน้ำมันอะไรไม่ขาดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ร่องรอยก็ไม่มีอะไรนะ รอกถือว่าสวยนะ ไม่มีอะไรนะครับ การทำงานนะครับ อ่ะ เนี่ย สปริงแป้นกดเนี่ย เด้งๆดีๆเลยนะ เสียงแน่นๆเลยนะ เนี่ย ไม่ขัดนะครับ เห็นไหม ดูข้างหน้านะครับ ดูลายไกด์ข้างหน้านะครับ เห็นไหมไม่มีสะดุดนะ โอ้โห ติ้วอ่ะ แขนเปล่าหมุนติ้วอ่ะ ดูดิ ระบบเบรก ประมาณสี่โล สี่โลครึ่งแล้วมั้งเบรกแบบนี้นะครับ metanium นะครับเบรกไม่ติดไม่ตายนะครับ เบรกมีคลิกเสียงปรับคอนไม่มีคลิกเสียงนะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้สองจุดนะครับปรับตรงจุดนี้นะครับตัวเลขกับ กับเม็ดลานะครับ เม็ดลานี่ผมปิดหมดนะปิดหมดนะจะไปใช้ก็ไปไล่เปิดเอานะครับไปไล่เอานะครับ ปิดหมดแบบนี้ไปตีไม่ได้นะครับฟู่ ฟู่เต็ม spool เลยนะฮะจะบอกให้นะฮะ ต้องไปเปิดไล่เอานะครับ สปูล ลูกปืนก็เป็นลูกปืนธรรมดาอยู่นะครับ คราบน้ำคราบอะไรผมเอา cotton bud ชุบน้ำมันแล้วก็เช็ดออกให้หมดแล้วนะครับ ที่โครงนะครับที่ body นะครับเช็ดออกให้หมดแล้ว ทำความสะอาด แบบเผินๆนะนะไม่ได้ไม่ได้ทำความสะอาดอะไรแบบดีมากนะแค่เอาน้ำมันจุ่ม cotton bud ปัดคราบน้ำคราบอะไรเงี้ยตามซอกตามอะไรตามพวกนี้เอาออกให้หมดแล้วนะครับทำความสะอาดให้แบบ ภายนอกเผินๆนะครับยังไม่ได้ทำอะไรดีมาก เพราะดู มันยังดีอยู่อ่ะดูลูกปืนนะ โอ้โห เดี๋ยวดูราคานะผมบอกเลยใครหาซื้อคูราโดอยู่นะเห็นตัวนี้นะต้อง ต้องมีแบบเฮ้ย ลังเลเลยแหละ อันนี้ metanium นะอันนี้ metanium นะ ลื่นนะลื่นนะ เนี่ยครับ อ่ะ โหเหลือเฟือนะครับลื่นแบบนี้เหลือเฟือเลยนะครับ นี่ ตัวนี้นะฮะ เอาเท่าไหร่ดีนะเอกเอาเท่าไหร่ดี เอาเท่าไหร่ดี metanium นะเนี่ย เออขอสัก หมุนขวานะครับรอบแปดนะครับ ไม่มีกล่องมีแต่ตัวรอกแบบนี้เลยนะครับ ลูกปืนหนอบ หนอบเดิมแขนเดิมนะ เอา สี่พันหนึ่งร้อย บาทแล้วกันนะครับ พร้อมส่งนะครับ ราคานี้พร้อมส่งแล้วนะครับไม่มีค่าส่งเพิ่ม เป็นไงราคาคูราโดเลยใช่ไหม ใช่ไหม สี่พันหนึ่ง นะครับ เออใครกำลังมองหาคูราโดอยู่นะเจอตัวนี้คลิปนี้นะครับ ก็ฝากรอกสวยๆมือสอง ที่น้าเอก <laughs> อุตส่าห์หามาจากญี่ปุ่นให้นะฮะฝากตัวนี้ไปพิจารณาก่อนนะครับก่อนจะตัดสินใจซื้อตัวอื่น <laughs> ฝากตัวนี้ไปพิจารณาสักตัวนะครับ <laughs> สี่พันหนึ่ง นะครับ รอบสูงด้วยนะพวก อะไรอะ ตีจิบ พวก อะไรเดียกบยางนะคะนะฮะพวกกบยางผิวน้ำนะ น่าจะดีนะรอบแปดโคตรสูงเลยตีปลาช่อนนะฮะ แต่ก็มันรอบสูงนะไม่อยากให้เอาไปเล่นงานชะโดนะครับกลัวมันจะกลัวชุดเฟืองชุดอะไรมันจะไปไวนะครับ ถึงรอบมันจะดียังไงแต่มันรอบสูงก็ต้อง ใช้มันแบบ อันนี้หน่อยแล้วกันเนาะ ไป งัดมันมากเดี๋ยวเฟืองมันจะไปเร็วนะครับ เอาไปเล่นปลาช่อนก็พอแล้วนะครับ อ่ะตัวเนี้ยฝากน้าๆไว้พิจารณาสักตัวนะครับรอบแปด หมุนขวา ราคา สี่พันหนึ่ง เอา สี่พันหนึ่ง แล้วฮะตัดสินใจแล้ว ถูกไปหน่อยป่าวะ <laughs> ถูกไปหน่อยหรือเปล่าวะ <laughs> อ่ะเอาแค่นี้นะฮะ สี่พันหนึ่ง พอ แบ่งน้าๆสายปลาช่อนไปหากินหน่อยนะครับเอาไปหากินนะฮะเอาไปหากินกันนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับฝากไว้ตัวหนึ่งนะครับ สี่พันหนึ่งร้อย บาท ลูกค้าใน YouTube ก็เหมือนเดิมนะครับผมจะวางลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายนะครับลูกค้าใหม่ใน YouTube ถ้าไม่รู้วิธีการซื้อก็ผมวางลิงก์เพจไว้นะครับก็ไปกดลิงก์เพจนะครับแล้วก็ทักข้อความเพจมา ส่วนลูกค้าเพจ ก็ เห็นคลิปก็ถ้ายังไม่มีใครจองก็พิมพ์จองได้เลยนะครับ มันจะ มันจะทันหรือเปล่ามันน่าจะไวนะตัวนี้นะ <laughs> ไวๆหน่อยแล้วกันนะครับเอา สี่พันหนึ่ง พอ เอาใครไวใครเน็ต ห้าจี ก็ได้นะใครเน็ต สี่จี ก็ไปอัพเป็น ห้าจี เอานะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับขอบคุณครับ